Fancy สวัสดีจ้าเพื่อนๆในช่องของเรา CoolCap Crush เย้ วันนี้นะจ๊ะเราจะมาทำการ reaction นะจ๊ะ กับเพลงของ Girl Group แห่ง K-pop นั่นเองก็เป็น Girl Group ระดับต้นๆ อีกเช่นเคยของวงการ K-pop นั่นเอง นั่นก็คือ Girl Group แห่งค่าย JYP นั่นเองก็คือ Twice นั่นเองจ้าวู้ เขากลับมากับมินิอัลบั้มที่ เจ็ดนะจ๊ะที่ชื่อว่า Fancy You เป็นชื่อที่แบบว่ามีความ FANCY มากๆเลยก็ว่าได้เนาะเป็นคือชื่อเขาบอกแล้วว่าเป็น Fancy You เนาะและรูป teaser ที่ปล่อยออกมาก็จะมีความฮือฮานิดนึงเพราะว่า รูปก็จะเป็น feel แบบเหมือนตัดต่อตัดต่อเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าไม่ดีนะแต่คือ feel ที่แฟนคลับเขาคุยกันก็คือจะเป็น feel แบบ ตัดต่ออะไรประมาณนี้ ก็ ไม่รู้สินี่ก็คิดว่าแบบเออทุกคนน่ะ look สวยอะไรสวยหมดเลยแต่ว่าแค่แบบตัดต่อมันดูแปลกๆสำหรับเพลงนี้เนาะแต่ teaser ปล่อยออกมาคือแบบดีนะคือปล่อยออกมาเป็นเซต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 คือดีมากแล้วปล่อยออกมาเป็นท่าเต้นคือเลิศมากก็เพลงโปรโมทของเขาเนี่ยชื่อเพลงว่า Fancy นั่นเองก็เราจะไปทำการ reaction เพลง Fancy กันเลยจ้าไป reaction กันเลยไป ว้าว ใครยังไม่เกียร์คนแรกอ่ะอันนี้นายอน ใครอ่ะ สายตาไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้ อันนี้คือที่เห็นภาพตอนเปิดเหมือนใน teaser ที่เห็นเนาะ ที่มี มี เดาได้ นายอนสวยมาก เหมือนนางเงือกเลยอ่ะ มินา หุ่นดีมาก ดูดิ ว้าว จองยอนเหรอสวยมากอะ โมโม ว้าว ซานะ มาในคอนเซ็ปต์ผมหน้ามายุ่ง หุ่นดีทุกคนเลยตอนนี้จือพี่สวยมาก ก็คือเอารูปเอาคือเอาดวงดาวมาเป็นลูกโป่งแล้ว Fancy you เฮ้ยท่าเต้น smooth อยู่นะ เจียว มีแยกขาเยอะนะ Fancy อ่ะ ว้าเมนเมนเมน ยะ น้องดุบน้องดุบ ชอบลุคนี้นางมากลุคที่เสื้อผมเขียวว้าวแชยองแชยองนั่นเองคนที่เดินตอนเปิดตอนแรกสวยมากว้าว เมนเราเองจ้า แฟนตาซี ว้าว ว้าว ซานะสวยมาก คือชุดอะคือถ้าเต้นมันเอ้ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรเพลงมันไม่ได้แบบดูเซ็กซี่เนาะ แต่ชุดแต่ว่าชุดอะไรมันทำให้ดูเซ็กซี่อะ ก็คือ เอ็ม วี ทั้ง เอ็ม วี เป็นแบบตัดต่อหมดเลย มีความ FANCY FANCY นี้อีกความหมายหนึ่งก็แปลว่าชอบปะประมาณนี้ Fancy you ก็ชอบคุณอะไรอย่างงี้ แฟนซี
จองยอนลุค
สวยมาก you โมโมสวยมาก แฟนซีอู้
ว้าว ต่างหูชาแนลด้วย
ดูดิคือชุดทุกคนมันดูสั้นแล้วมาดูเซ็กซี่อะ roller coaster ไปอีก น้ำจริงเหรอครับแบบ เอฟเฟกต์พันนายอนเมื่อกี้ว้าวแฟนซี เฮ้ยชอบนะชอบท่อนเนี้ย Fancy you ติดหูแล้วท่อนนี้ Fancy อู้ อ๋อนี่ใน teaser ที่เห็นอ้าวโดนเข็มทิ่มแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดแฟนซี นี่อัลบั้ม ก็ทำการ reaction เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อยากจะบอกว่าเพลงนี้ชอบมาก ชอบแบบชอบความ feel ที่ไม่ได้ชอบ เอ็ม วี นะ พูดถึงเพลงก็ ชอบเพลงที่เขามีความแบบมันฟังง่าย ฟังง่ายปกติแหละเหมือนของทไวซ์ปกติ แล้วก็ชอบท่อนมันจะมีท่อนที่ติดหูคือ Fancy you อะไรอย่างเงี้ยก็ติดหู ปังปังปังแล้วก็ส่วน เอ็ม วี นี่คิดว่า เอ็ม วี มันจะดู feel แบบตัดต่อเยอะไปมั้งมันไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันดู เวอร์เวอร์ไปใช่ปะวะ <laughs> ไม่รู้อะสำหรับส่วนตัวคือยังไม่ค่อยชอบ เอ็ม วี มาก แต่ถ้าเต้นอะไรเงี้ย performance ดีนะ performance คือมันสบายตา มัน smooth กับท่าเพลงไปได้กับเพลง แล้วก็ส่วนชุดเนี่ย ชุดเนี่ยมีส่วนช่วยมากๆเลยนะ ในการที่ทำให้คอนเซปต์ที่แบบที่ชื่อมันชื่อแฟนซีอะแต่ว่าความจริงแล้วคือมันทำให้แบบมีความแบบเขาเรียกอะไรเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดูจากชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนหุ่นดีขึ้นมากหน้าอกสบึ้มหึมมากๆเลยจ้า ก็ ชอบชอบนะการ comeback ครั้งนี้ของเขาก็ขอให้แบบว่า Twice เนี่ยกอบโกยรายได้กระเจิดกระจายกระเจิดกระจาย <laughs> ขอให้เพลงปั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 งติดหูติดตลาดแตกไปเลยจ้าก็ขอให้แบบปังๆนะก็วันนี้ reaction เสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ให้ช่องของเรานะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้วยนะ ดีที่สุดอย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Facebook Fanpage ของเรา CoolCap Crush ด้วยเด้อวันนี้ไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย CoolCap Crush เย้ Fancy you.
Fancy you. 누가 먼저 좋아하면 어때?